สองทุ่มมาแหละ
เฮ้ย
สามสี่ทุ่มมาแหละเออเพิ่งแข่งแข่งกุ้งกัน
เฮ้ยไปไหนเป็นทุ่มล่ะ ผมกลับเช้าอีกแล้ว
พี่ขอวันเดียวนะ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 
พี่ขอวันนี้
พี่ขอวันเดียว นะ นะ
น่ารักจริงเลยขอเมียตก
นะนะนะ วางไว้แล้ว แป้งตบแป้ง
งั้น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 
พี่ดูผมด้วยโอ้โหตายด้วย
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว XZUKA TV วันนี้นะฮะผมอยู่ที่บ่อตกกุ้งเงินล้านอีกแล้ว วันนี้นะครับมีการแข่งขันนะครับ ตกกุ้งที่บ่อตกกุ้งเงินล้านนะผมเลยจะมาปะทะหน่อยช่วงนี้เขาเรียกมือขึ้นมือขึ้น กุ้งใหญ่กุ้งแน่นนะบ่อนี้ผมเลยอดใจไม่ไหวต้องข้ามจากพระประแดงนะมาคูบอนอีกแล้ว เพื่อมาแข่งขันวันนี้นะไปครับเราไปติดตามบรรยากาศนะครับ การแข่งขันตกกุ้งนะครับ ที่บ่อตกกุ้งเงินล้านนะครับ ไปกันครับ แล้วก็มาถึงจุดลงทะเบียนนะครับ ของบ่อตกกุ้งเงินล้านวันนี้นะครับ ผมมาครั้งแรกนะฮะที่มีการแข่งขันนะครับเพิ่งมาเจอเนี่ยฮะน้องเก่งนะฮะนี่ฮะยาสุดสวยประจำบ่อนะฮะและน้องยีนนะครับ เห็นแล้วจะละลาย วันนี้นี่มีกิจกรรมอะไรนะค่ำคืนนี้
วันนี้มีการแข่งขันตกกุ้งค่ะ ครั้งแรกเลยตั้งแต่บ่อตกกุ้งที่นี่เปิดมา
ชนะแล้วได้อะไร
ชนะเราได้อะไร
ได้เบอร์น้องเก่งไหม
โอ้ได้มากกว่าเบอร์อีกค่ะ
ได้มากกว่าเบอร์
ใช่ค่ะ ได้ตังค์
ยี่ยี่นะฮะวันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ไปติดตามรับชมบรรยากาศนะงานแข่งขันนะครับ ช่วงหัวค่ำนะครับ จะเริ่มตอนประมาณหนึ่งทุ่มตรงนะครับหนึ่งทุ่มตรงตอนนี้ก็รอลงทะเบียนนะครับ การแข่งขันนะครับเดี๋ยวก็ติดตามน้องเก่งกับ น้องยีนนะฮะในค่ำคืนนี้ได้เลยนะฮะ
พี่ครับมีสายตรงจาก เอ็ม บี ซี มาครับ
ฮะ
สายตรงจาก เอ็ม บี ซี มา
ไอพวกพื้นนะฮะวันนี้นะผมจะดมเผื่อฮะไม่ต้องห่วงไปนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับได้มีได้มีโอกาสนะมาที่บ่อตกกุ้งนะครับบ่อนี้นะครับถือว่านะครับเป็นบ่อที่ศักยภาพพร้อมที่สุดนะ
เอาเชิญให้ลูกโอเคนะที่ซีเอสไอวันวันวัน
มาแล้วครับกุ้งตัวแรกกุ้งตัวแรก
มาแล้วครับตัวแรก number number ต่อไปหมายเลขยี่สิบหกครับ เลขที่ออกครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ครับมา เชิญครับมา
เกือบตอง
หมายสี่ครับมาเชิญครับ บางท่านชี้แจงแล้วอาจจะไม่เข้าใจครับแต่ไม่ยอมถามครับ
สี่แล้วสี่แล้ว
ไปครับเลขที่ออกแปดสิบหกครับ
ไม่เคยทำอะไรภูมิใจเลย
ไม่งั้นผมลงตกหนึ่งคันผมมาสิบคนผมเปลี่ยนเข้าออกกันสิบคนเลยอย่างนั้นถูกไหมครับ โอเคไปครับเลขที่ออกครับแปดสิบแปดนับหนึ่งครับแปดสิบแปดนับสองครับแปดสิบแปดนับสามครับไป โอเคแล้ว
พี่ครับวันนี้แอบมาดู XZUKA
ขอขอบคุณพี่มากนะครับ
วันนี้มาดู XZUKA ตกกุ้ง เขาจะทำได้แค่ไหน น่ากลัว นี่นี่น่ากลัวที่สุดนี่
ผมโชคดีมากนะครับ
เอฟ
ที่มานะครับโดยที่แบบไม่ได้แจ้งล่วงหน้าแล้วก็มาโดยที่แบบไม่ได้นัดหมายโอ้โหผมก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าพวกท่านจะมานะครับเช่นนะครับจากคุณ
มันทิ่มกล้องเข้าไปเลยเหรอฮะ
X นะครับเอ่อ XZUKA ขอบคุณพี่ X ซูก้านะครับจากช่อง Channel นะครับ
ตัวที่แปดแล้ว
เรียบร้อยครับแปดสิบเก้าครับ สุดยอดครับนี่นะครับครึ่งแรกไปแล้วครับ
พี่มาบ่อนี้บ่อยไหมครับบ่อตกกุ้งนี้เงินล้านมาบ่อยไหม
มาหลายรอบแล้วครับ
เหลือเวลาอีกยี่สิบเอ็ดนาทีครับ
ประทับใจอะไรที่นี่บ้างครับพี่
ก็แจกของรางวัลเยอะดีครับ
ยอดครับขอบคุณครับ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยครับทำไมถึงชอบมาที่นี่ครับ
สนุกครับ เจ้าของร้านนิสัยดีครับ แล้วก็โปรโมชั่นไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านครับ เยี่ยมมาก
ขอบคุณครับ
จากโรงพยาบาลมาเมื่อกี้เนื่องจากว่ากระดูกทับเส้นนะครับว่ากระดูกทับเส้นครับ
ตอนนี้ แปดตัวแล้วครับชั่วโมงแรก
ออกมาเมื่อกี้แล้วก็มาเยี่ยมเราขอบคุณจริงๆครับ
ไม่มีรางวัลอะไรเขาเลยครับ
เดี๋ยวพี่เก้งพี่เก้งลงก็รอเป็นครึ่งหลังนะพี่เก้งนะครึ่งหลังนะครับเช่นกันทุกท่านนะครับ
กุ้งใหญ่มาก
ยกไปนะครับอ่าโอเคครับขอบคุณครับ
นะครับก็ครึ่งแรกนะครับ
ครับโอเคครับ
มวยรองฮะได้แปดตัว
เบอร์ไม่ต้องแกะนะครับท่านใดเปลี่ยนนะครับเปลี่ยน driver เดี๋ยวรอนะครับอ่าเดี๋ยวยกลุกออกไปจากที่นั่งนะครับเสร็จแล้วลุกออกไปจากที่นั่งนะครับ
โล
รบกวนลุกออกไปจากที่นั่งนะครับ อ่าครับครับสวัสดีครับ
เป็นไงนะบ่าววันนี้
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วกันเออ
สนุกนะผมลงผมลงไปชั่วโมงครึ่งแรกนี่เป็นมือสำรองแล้ว
ใน ครับ
เออ
ครับ
กุ้งจับดีมาก
ไอ้ที่นี่ที่นี่เขาห้างเงินล้านผมมาอะไร
นี่นี่ไม่ใช่ผมบอกกันเลยว่า
เออ
ถ้าถ้าเป็นแบบถ้ากติกามันไม่ fix ผมแบบจนลูกค้าซีเรียสมากนะกุ้งไม่กินนะเติมใส่แม่งอีก
เออ ไอ้
กุ้งไม่กินเติมใส่แม่งอีก
แต่อันนี้คือแบบมัน
ใช่
มันกำหนดไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผมยัง
ผมมองคู่แข่งผมนะผมมองซ้ายมองขวานะ มาทุกวันเลยแต่ละคน
เฮ้ยก็นี่เฮ้ยปกติพี่มาพี่ถามก็ดูปกติพี่มา
ใช่มาแย่มาวันเท่าไหร่สามสี่ครั้งยอดมากครับ
เออ
ก็ถือว่าเป็นบ่อที่จัดจ้านที่สุดในย่าน
เออ แล้วก็
คูบอลตรงนี้เลยนะฮะ
ใช่ แล้วแล้วก็ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่านักแข่งนะครับที่โทรมานี้ลงสมัครครับทั้งหมดนะร้อยห้าสิบสามคันโอ้โห
จากยี่สิบแปดที่นั่งเนี่ย
จากยี่สิบแปดนี่ครับเสร็จแล้วก็คือยี่สมมติใครโอนก่อน
เออ
ลงก่อนเลยเออใครโอนก่อนมาก่อนเลยไม่เคยล็อกไม่เคยเอาพวกไม่เคยเอาพรรคสำหรับ
เออ
นี่ครับไม่เอาพวกจริงๆเรื่องจริงครับเพราะว่าผมก็มาจุ่มเลย
ในการลงการแข่งขันนะครับเออแต่แต่ เออแต่แต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนฝูงก็คือรักกันเหมือนเดิม
อืมแน่นอน
นะฮะ
แต่ว่าในการเกมกีฬาเนี่ยไม่ใช่ว่าเฮ้ยกูขอเจ็ดคันนะเว้ยเฮ้ยคุณขอห้าคันผมรับรองว่าบอกการไม่เคยมีไม่เคยทำรับประกันได้เลยครับ
แน่นอน กติกาเป็นกติกา เออ เอาอย่างนี้ถ้าเงินล้านเขาจัดเตรียมตัวเร็วๆ ตามเขาเร็วๆแล้วจองเร็วๆโอนเร็วๆ
จองให้ไว
ใช่ครับผมแล้วก็ตอนนี้ครับเราจะทำโปรทำโปรไฟล์ครับที่ไปเสนอ สิงห์เขา
นี่
ไปเสนอเป๊ปซี่เขา
เออ
จะไปเสนอโซแคสเขาไปเสนอโดน
อืม
ดี เค เค เขาเออในการจัดแข่งในครั้งต่อไปครับเพื่อจะเพิ่มเงินรางวัลให้มันมากขึ้นแล้วก็อยากจะเพิ่มนะครับของแจกให้มันมากขึ้นผมถามว่าวันนี้นะครับของแจกครับเนี่ยดูได้เลยว่า
อื ม อืม
แจกทั้งปียังไม่หมดเลย
นี่ผมไปตกมาหลายบ่อนะผมบอกว่าบ่อเนี้ยของแจกแปลกกว่าเพื่อนแล้ว
จริงๆครับ
ที่อื่นนะผมตกกับมาม่า
เฮ้ยเฮ้ยเอางี้คุณได้คุณเคยได้รถกลับบ้านป่ะ คุณตกกุ้งได้รถได้เครื่องบินกลับบ้านป่ะ
ไม่มีอ่ะนี่มีที่นี่แหละ
เฮ้ยที่นี่ตกตกตกกุ้ง
ได้รถกลับบ้าน
ได้รถกลับบ้าน
ใช่ ได้โดนกลับบ้าน
ได้
เออ
ได้เครื่องบินกลับบ้าน
นะก็ถือว่าเป็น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 อะไรที่แปลกใหม่ครับใน
ครับผม
เออ
วงการตกกุ้งนะครับ
แล้วก็
สำหรับผมเนี่ย
ครับ
ผมไปตกบ่ออื่นนะผมเพ้อถึงบ่อพันล้านอย่างเดียวอ่ะ
เฮ้ยบอกบอก
โอ้สุดยอด
บ่อเงินล้านอย่างเดียว
พี่บ่าว บอกบอกพี่บ่าวนี่นะแค่มาฟังพี่บ่าวพูดก็สนุกแล้ว
ครับ
เอ
มาเลยครับมาฟังปุ๊บแล้วบอกว่าชั่วโมงหนึ่งเพลินมากแล้วก็ผมบอกเลยว่าของแจกผมนะเป็นช่วงเทศกาลด้วย
อ ตื่นเต้น อืม
ช่วงเทศกาลปีใหม่ก็เป็นของปีใหม่ช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็เป็นเกี่ยวกับสงกรานต์บอกได้เลยว่าอยากได้ปืนฉีดน้ำมาเลยเดือนเมษา
เอาละเว้ย นึกว่าได้ขัน
ใช่ไม่อยากได้สระว่ายน้ำนะเอาไปเล่นสงกรานต์มาเลยที่บ่อตกกุ้งเงินล้านอ่ะ
ว่ายา
นี่
เลยครับ
นี่ผมกับพี่บิ๊กมาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายนะ
ใช่สุดยอดโอ้ผมดีใจมากเลยโอ้โหดีใจมากเลยนี่เป็นเป็นเป็นแฟน
ลืมไปว่าพี่บิ๊กบ้านอยู่แถวนี้ผมลืม
เรามึงไม่เคยจำอะไรเกี่ยวกับกูหรอก
แล้วก็อันนี้บอกผมว่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรไอดอลเหรอสมัยเด็กๆใครตกปลานะต้องรู้จักเออ
นี่นะบ่าว ผมพูดตรงๆนะ
ครับ
เอ็กซูก้านี่นี่เลยคนนี้เลยผลักดันขึ้นมาเมื่อแปดปีที่แล้ว
อืม อืม
รู้จักนะบิ๊กนี่นะบิ๊กนี่เป็นคนทำเหยื่อตั้งแต่ผมทำเหยื่อนี่จะทำคลิปด้วยกันอยู่ตลอด
ใช่ใช่
อืม
ว่านักวงการตกปลาต้องรู้จักอ่ะมีคุณ
ใช่บิ๊กเมาส์
บิ๊กบิ๊กเมาส์นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปจะมีผ้าแพรสามสีผูกตามอก
เอ็กซ์ซูก้า ใช่ครับผม
<laughs>
มีมามีมาลายของ
แล้วก็ยังไงนะครับฝากผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับอ่าไปถึงผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่อยากจะส่งเสริมกลุ่มกีฬาตกกุ้งให้มันแบบ อัพขึ้นให้มันดีขึ้นยังไงยังก็ฝากรบกวนผู้ใหญ่ขอความอนุเคราะห์นะครับ
อืม
ใช่
ถ้ามีโอกาสก็สามารถมา
ห้างร้าน
เออห้างร้านบริษัทนะครับ
บริษัทนะ ต้องหันมามองและสนับสนุนได้แล้วนะครับ
ใช่
แล้วแล้ววันเนี้ยมันเป็นกีฬาที่ชัดเจนที่
กิจกรรมอย่างนี้นะ
ใช่ครับผม
สำคัญมันคือกีฬา
ใช่ครับ
เออ
อยากอยากผมอยากสร้างครับวงการตกกุ้งให้มันแบบอยู่ได้นานๆ
ดีมาก เออ
ใช่ไม่ได้ให้ไปแข่งกันที่ลดราคาไอ้ฝากไว้ก่อนนะไม่ได้ให้ไปแข่งกันลดกันที่คุณภาพอ่าอยากให้วงการตกกุ้งครับอยู่นานๆครับ
ใช่ อืม อ่ะถ้ามาแล้วตกสนุกแบบที่นี่
อ่า
ก็อยากตกเรื่อยๆ
ใช่ครับอ่า
มันไม่หายมันไม่หายหรอก
ใช่อ่าโอเคครับ
อ้าวขอบคุณมาก
ไป
โอเคครับอ่ายังไงขอบคุณนะพี่ครับคุณเอกครับโอเคครับขอบคุณครับอ่า
ไปป่ะเดี๋ยวไปดูครึ่งหลังกันต่อ นะครับ ก็บิ๊ก
อืม
ถ้ามาที่นี่ ผมบอกเลยว่าเขามีอาหารเป็น signature หลายเมนูมาก
อ่า
บอกว่าตกกุ้งเงินล้านอย่างนี้นะ
อืม
นี่ กุ้งฟู
อืม
ต้มยำกุ้ง
อ่า
กุ้งผัดพริกไทยดำ
พริกเกลือ
พริกเกลือเหรอ
อ่ะอย่างนี้ก็เรียกพริกเกลือ
อ่าพริกเกลือ
อ่า
นะแล้วก็ปลาช่อนแป๊ะซะ
อ๋อ
นี่เป็น signature ประจำร้านเลยนะ ผมมานี่ผมสั่งมากินประจำเลย
นี่เอ็งเองพูดเหมือนกับพี่ไม่เคยมา ที่นี่ ที่นี่พี่มาบ่อย
นี่เจ้าถิ่น ผม
ใกล้บ้านมาก
ผมมาไกลบ้าน อ่า
เออ
อยากเพื่อนๆนะได้มามาลิ้มลองนะครับ กับข้าวที่นี่ อร่อย แล้วก็ไม่แพง
เองเนี่ยรู้แค่ข้างหน้าพี่รู้ถึงในครัวเว้ย
อ่า โอ้โห
แม่ครัวที่นี่เป็นแม่ครัวภัตตาคาร
อ๋อ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างรสชาติต้องบอกเลยว่าเหนือ เหนือกว่าธรรมดาธรรมดา เห็นไหมนี่อยากกินเต็มที่แล้ว
อย่า
ยืนยิ้มแล้วนี่ให้ดูที่ใครจะกินนี่เจ้าของกิจการเอ็กซูก้า เฮ้ยโดน
เปิดลูกเปิด
เอามาเอาเอาอยากกินตักเลยลูกมา
นะ อ่ะเริ่มเลยฮะกินกันดีกว่าครับ
ตักเลยเอาตักเลยลูก
ไป นะบิ๊กอ่ะ
สามสิบวินะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะโอยฟรีครับได้รองครับเก้าสิบสี่ครับมา เก้าสิบสามนับหนึ่งครับเก้าสิบสามนับสองครับเก้าสิบสามนับสามครับ ไปครับรอครับรอครับ
ตั้งเลย
ยี่สิบหกครับ เลขที่ออกครับ หนึ่งห้าศูนย์เก้า หนึ่งห้าศูนย์เก้าครับ
คือที่สองแล้ว
เรา
นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรายการ XZUKA TV อี พี นี้นะครับสำหรับบ่อตกกุ้งเงินล้านนะครับ บอกเลยวันนี้ ผมไม่ได้มาเล่นๆนะวันนี้ <laughs> บุพเพสันนิวาสมาเจอพี่หมูนะฮะกว่าไปสองรางวัลนะครับสำหรับ
เกือบจะฆ่ากันตาย
<laughs> ลอง
งานนี้
ลองอันดับหนึ่งนะวันนี้กุ้งรวม
ครับผม
ขีดครึ่งนะ โลครึ่ง โอ้โหวันนี้ครับมันมากนะครับสำหรับบ่อตกกุ้งเงินล้านนะฮะ
มันเป็นบุพเพครับวันนี้
วันนี้ขอบคุณพี่หมูมากเลย
ครับขอบคุณด้วยครับถ้าไม่มาครึ่งแรกตายเลย
มาเป็นคู่แท็ก
มาช่วยชีวิตได้เยอะ
<laughs> นะฮะก็ฝากเพื่อนๆนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดนะครับทุกเรื่องราวนะครับการตกปลาของผมนะเราจะไปผจญภัยที่ไหนต่อนะครับ อี พี นี้ต้องลาไปด้วยบ่อตกกุ้งเงินล้านนะครับ
ตัวนี้
ไปนะครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ